เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนผมกับเพื่อนอีกสามคนไปเดินป่าแถวชายแดนไทยกัมพูชาครับ เราอยากลองเส้นทางที่ไม่เคยมีใครไปมากก่อน หวังว่าจะเจออะไรแปลกๆใหม่ๆ ตอนแรกก็ตื่นเต้นกันดี อากาศในป่ามันชื้นๆ มีกลิ่นดิน กลิ่นใบไม้เก่าๆตลอดทาง เสียงจิ้งหรีดเรไร ดังระงมเป็นปกติของป่าทั่วไป แต่พอเราเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ราวๆบ่ายแก่ๆ อากาศมันเริ่มเปลี่ยนไปครับ จากที่เคยชื้นๆ มันกลับเย็นเยือกขึ้นมาดื้อๆ ทั้งๆที่แดดยังส่องลงมาได้ไม่ขาด ป่ามันก็ดูทึบขึ้นเรื่อยๆ จนแสงสว่างดูเลือนรางผิดปกติ แล้วมันก็เริ่มมีกลิ่นแปลกๆโชยมา กลิ่นเหมือนอะไรบางอย่างกำลังเน่าเปื่อย ผสมกับกลิ่นดอกไม้ป่าที่ฉุนกึก มันเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจเอามากๆ เราเริ่มได้ยินเสียงประหลาดแปลกครับ ไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงลมพัด แต่เป็นเหมือนเสียงกระซิบแผ่วๆที่ดังมาตามลม ไม่มีที่มาที่ไป บางทีก็เหมือนเสียงคนพึมพำภาษาอะไรไม่รู้ ฟังไม่ถนัด แต่รู้สึกได้ถึงความเก่าแก่ ความโบราณของมัน ยิ่งเดินลึกเข้าไป เสียงกระซิบนั้นมันยิ่งชัดขึ้น เหมือนมันกำลังรายล้อมเราไว้ทั้งหมด เพื่อนผมคนหนึ่งชื่อไอวิน อยู่ดีๆ ก็เหมือนคนสติหลุด แกเดินนำหน้าไปเฉยๆ แล้วก็หยุดยืนนิ่ง จ้องมองเข้าไปในความมืดครึ้มของป่าลึก ไม่ยอมพูด ไม่ยอมจา เหมือนโดนสะกด ผมกับเพื่อนอีกคนพยายามเรียก พยายามจับ แต่แกไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย สายตาแกดูว่างเปล่า แต่แฝงด้วยความกลัวจนตัวสั่น จู่ๆ อุณหภูมิรอบตัวเราก็ลดฮวบลงอีกที คราวนี้มันเย็นจนควันออกปากได้เลยครับ แล้วกลิ่นเน่าเปื่อยนั้นก็เข้มข้นขึ้นมาอีกเท่าตัว ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างยืนอยู่ตรงหน้า ห่างไปแค่ไม่กี่เมตร ในเงามืดนั้น มันมองมาที่พวกเรา ผมมองไม่เห็นอะไรชัดๆหรอกครับ แต่สัมผัสได้ถึงพลังงานมหาศาลที่แผ่ออกมา ความรู้สึกที่ว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่ของแก มันดังอยู่ในหัว เหมือนวิญญาณของป่าที่เฝ้ารอมานานนับพันปี มันไม่พอใจที่เราก้าวล้ำเข้ามา วินก็ยังคงยืนนิ่งตัวแข็งทื่อ ผมกับเพื่อนอีกคนตัดสินใจลากวินออกมาจากตรงนั้นครับ เราวิ่งกันไม่คิดชีวิต วิ่งไปตามทางที่เราคิดว่าใช่ โดยไม่สนว่าจะไปทางไหน ขอแค่พ้นจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด เสียงกระซิบไล่หลังมาตลอดทาง จนกระทั่งเราออกมาเจอทางลูกรังได้ในที่สุด พวกเราไม่กล้าแม้แต่จะหันหลังกลับไปมองอีกเลยครับ นับตั้งแต่วันนั้น วินก็ไม่เคยกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลยครับ แกซึมเศร้า เอาแต่เหม่อลอย เหมือนวิญญาณแกส่วนหนึ่งยังคงติดอยู่ในป่านั้น ไม่รู้ว่าแกเห็นอะไรในเงามืดวันนั้น แต่ผมรู้ว่า ป่านั้นมันมีเจ้าของแล้ว และมันไม่ต้องการให้ใครไปรบกวน